อะไรดี
นะฮะเตรียมตัวสีไงแกได้เลยวันนี้
แหมไม่ขนาดนั้นหรอก
เราไงสี
เทนริวก็ต้องการอย่างเดียว
แต่
อ๋อ
เอ้ยเวอร์ไปแล้ว
ไม่พอแล้วแสบ
แหลก
กูจะใส่แว่นดำได้ไหมโอ้ใส่แว่นดำแป๊บ
ช่วงแรกก็แสงไปก่อนนะ
เอเดอร์ซิเพล
ช่วงสองก็นาซันเดย์ใส่แขนเลยใช่ไหม
เออเชิญ
นี่
อุ้ยอุ้ย
ปัญหาคือมือด้านบนมากกว่า ไอตัวเลเซอร์ มาแล้ว
อุ้ยตาย
แค่ไหน
เฉียดหัวไปนิดเดียว แขนไหนก็ได้ลงตอนเนี้ย
ซากุระเอ็นรัวๆกันเลยก็ได้
รัวๆเลย
คือโยมิ
นี้แหละ
เคยเห็นคนตายด้วยท่านี้เรางงมากเลย
ตบ
แบะ
โอ้ย โอ้
เดี๋ยวเลเซอร์ ยา
ผ่านหน้าไปเลย
บ๊ายบาย
อุ้ย
โอ้โห
เอ้ยเฉียดเฉียดเอ้ยลุงสู้
เดี๋ยวไป
แดกยาแป๊บแดกยาแป๊บ
รวมกลางกลางกลาง มาป้องกันทีนี้มาป้องกันที
อยากเคาน์เตอร์มากเลยอะ <laughs> แต่ไม่เอาดีกว่า
ก็มันมีอยู่แค่นี้
อยู่แค่นี้ นะปลาโค้ย
ฮะสาคู
มันบอกว่า
เขาอยากกินปลาโค้ยเหรอ
จุดจบของแกอยู่ที่นี่แหละ
ไม่มันบอกว่ากูอยากกินปลาโค้ย
ฮะ
โอ้
อ้าวเฮ้ย ไงสุโค่ยเลยมึง
โดนสะบัดแขนแอนเลเซอร์น่ารักจริงเลย ว้า
อุ้ย
โอ้
หลบดีๆมีชุบที
แอะเรียบร้อย
ไหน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 
อุ้ยหืม
ไม่ต้องไหนหรอกตรงนี้แหละ
เละเละอู้
ฮะเลกินบ้างดิ
แมว เละของเขา
เอาแตงกวา
แหละ
ยีน่าไม่เด็กเรา
โอ้ยเลเซอร์
เอาทีละข้างดีกว่า
แล้วเราก็อยู่ข้างนี้
รวม
มาแล้วท่านี้ ขอเคาน์เตอร์ได้ไหมเนี่ยอยากมากเลย น่าเท่ครับโอ้โหรู้สึกหล่อ
รู้สึกว่าแหลก
แค่นี้แหละ
คนเดินรู้สึกหล่อคนเดินรู้สึกแหลก
ขอแค่นี้แหละขอแค่นี้แหละขอแค่นี้แหละ
อ๋ออยากกินปลาโค้ยอีกแล้วอ่ะ
ขอแค่นี้แหละขอแค่นี้แหละ ขอแค่นี้แหละ
โอเค
แล้วขอแตกนะมึง
อีกสอง
บอกแล้วใส่ถุง
18บวกก็ลงไป อุ้ยอะไรผ่านหลัง
อุ้ย
เราลุงใจเย็น
สบายเลยข้างหนึ่งก็สบายมากเลย เออ
เอ้ยเละเละ โอ้
ดีนะโดนเส้นเดียวอ่ะโดนสองเส้นที่จบอ่ะ
เอ้ย อ้าวนั่นไง
อ้าวนี่ไงเจอคนตายที่ท่านี้นะ
เราหาเจอแล้วฮะ
ผู้ประเดิมผู้ประเดิมผู้ประเดิม
เออลาก่อน
นี้มึงตาม ไม่ต้องตามก็ได้มั้งบางทีอ่ะ
ชุบสกัน
ไปชุบลุงอยู่ไง
ช้าไปได้บางที
พอแล้วเราเมื่อกี้ไม่ทำแล้ว
หนูขอโทษนะเขา
ช่วยยืดแขนมาเร็วๆ
ทำไมอยากกินปลาคุ้ยนะ
อร่อย โอ้โหไม่ได้ดูโกโกริโกะนานแล้ว
อู้
อู้เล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 หลบเลแป๊บ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
คนหนึ่งเลคนหนึ่งอุกกาบาตหัว
กูจะแดกยากูไม่จะกินแขนไอ้เหี้ย
กินแขนลุงจะกินแขน
เฮ้ย
โอเค
เอ้ยไม่เอาเลย
เอ้ยยืน
นาซันดี้พร้อม
ตรงกลางยืนตรงกลางเลย มันมาอยู่กัน3คนอ่ะ โดนทุกคนอยู่แล้ว
มูมู
มาป้องกันดีมิ
ว้าว อ้าฮะ วิว วิว
กูโดน2ลูกวะ
วิว
อ้าวเฮ้ย
ที่สามไม่พ้น
ดอก4ไม่ใช่เหรอ
เอามาดิ
อย่างไว
นี่
อันนี้ลืม
พอก่อน พอก่อน
เก็บมือเซียว
โอ้โหท่านี้
โอ้ชีสเบอร์เกอร์
Power supply เสีย
แขน
ยอดมาก
เดี๋ยวแล้วมาทำไมเนี่ยอัดคลิปอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลาก่อนเอาไม่ลาเว้ย
ดีมาก
ได้อยู่
ยกเลิกสิมิ
เฮ้ย เฮ้ยเลเซอร์ไม่เอาเนี่ยกูจะเอาเทอร์โมเทค
แขนขวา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 
อ้าว เดี๋ยวเพื่อน
แป๊บนึงเอาเลยเอาแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วแต่รีบออกไปได้แล้ว แหมแหละ
ลุงเดี๋ยวไปช่วยเราลุง
แป๊บนึงเรียกเพิ่ง
อย่าเพิ่งเดี๋ยวมึงตาย เยสแม็กกูหลบได้
แม็กเนี่ย
แม็กกูตัวแค่เล็กอะตัวเล็กก็ต้องหลบได้ดิ
แม็กเกี่ยวอะไรวะ
อุ้ยท่านี้ อุ้ยอยู่ตรงกะระหว่างตรงกระสุนแม่งเลย
โอเค
เดี๋ยวท่านี้แหละท่านี้แหละท่านี้แหละ
เอ้ยเลเซอร์หลังดิ
ไอ้ไม่เอาไอ้
เอ้ ยอะไรวะเนี่ย
แต่กูไม่ได้เลเซอร์เว้ยกูเล่นเทอร์โมเทค
ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหมดแล้วนี่หว่าช็อตได้แล้ว
เออว่ะ
เพิ่งเห็น อ๋อลืมเซต แป๊บหนึ่งสิ
ไปอยู่ตรงกลางด้วยกัน เฮ้ยสวัสดีนะฟล ติดติดติดกูบอกให้
โอ้โอ้อืดอืด
ติดสิเว้ย
ติดติด
อืด
ติดสิเว้ย
ติด
อืด
ติดสิเว้ยติด ไม่ติดเด็ก
พี่ฟอขา I love you จุ๊บจุ๊บ แม่ลงกัน3คนน่าจะ drop rare 11ดาว3คนเลยนะ
แหมเวอร์ไป
โอ้ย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 
เฮ้ยท่านี้เหรอกด V ค้างแม่ง
ใช่กด V
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะกดทำไมเอ้ยเอ้ย เอ๊ะ
<laughs>
ใครบอกให้กดวีวะ กูก็กดวี
กูเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่น่าเชื่อมึงเลย
ยุบหมดแล้วนะ
ทฤษฎีบึงไม่ได้ผลว่ะ
เย
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
้
ซ้ายซ้ายซ้ายนี่นะโอเค ไหนวะไหนวะ
แล้ว กูมาขวาไปนะ
อุ้ยทัน
เฮีย อันนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล
ช็อตหัวเลย
ฮัลโหล พี่ฟอครับติดหน่อยสิ เชียว
<laughs>
เดี๋ยว
มิทำแบบวันนั้นเลยที่ยุกี้ไม่อยู่อะติดติดติดบอยติดติดติด
นาซันเดย์รันตูม
ลั่นแม่งเลย ผมพาแล้ว
รู้สึกจะ2ลูกนะ
ว่าป่าแล้วต้องกู
เอาคน damage หนักไว้ก่อน
ไปทัลโล พี่เฝ้าครับติดหน่อย
ติดให้หน่อยเถอะ
โอ้อะไรเฉียดตูด
อุ้ย
เฮ้ย โดนได้ไง
แดกทันเว้ยกูแดกทันเว้ย
โดนได้ไงมิ
ไม่รู้ว่าเลเซอร์จากไหน
แบบคึบ ตอนตกเล็บมันหรือเปล่าวะ เอาละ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 เอาแล้ว
เยอะ
โอ้ย
เดี๋ยวติด
เย็บเค
สบายสบาย
ลุย
อะไรนะ
อะติด
เพื่ออะไร
เป็นไรนะฟองเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เพื่ออะไร
ลุงอย่าเพิ่งตีเราขอชาบูก่อน
เดี๋ยวนะก่อนอะไรวะ
มันเปิดอนิเมะทีไงชาบูชาบู ชาบู
อ๋อ เยียด
ตั้งชิ้นหนึ่ง กระสาเซเลอร์มูนชัวร์เลย
<laughs>